บนโลกนี้มีคนโง่ที่มีการศึกษาอยู่เต็มไปหมด นี่คือประโยคในตำนานนะครับของเรย์ครอกหรือว่าเจ้าของ McDonald Company คนที่สามารถทำให้บริษัท McDonald ครับขยายจากร้านแฮมเบอร์เกอร์เล็กๆ ไปจนมีสาขาทั่วโลกเกือบๆ 40,000 สาขา แล้วก็มูลค่าบริษัทปัจจุบัน 4.4 ล้านล้านบาท เรื่องราวเป็นยังไงทำไมเขาถึงพูดประโยคนี้ วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่โรงเรียนธุรกิจเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบอย่างเดียวนะครับเราก็เลยคิดว่าอยากจะเอาความรู้ธุรกิจมาย่อยให้ฟังเป็นภาษาคนเอาความรู้ธุรกิจเนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงนะครับไม่ต้องไปใช้ในห้องสอบอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้ครับเรายังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากบริษัทชั้นนำนะครับเพราะเราเชื่อว่าบริษัทชั้นนำเนี่ยมีความน่าสนใจหลายอย่างที่ทำให้เขาก้าวมาจนทุกวันนี้ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีครับถ้าเราไปถอดบทเรียนจากธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาเล่าให้กันฟังตอนก่อนหน้านี้นะครับเราก็พูดคุยถึงความสำเร็จของบริษัท Uniqlo นะครับว่าทำไมเจ้าของ Uniqlo เนี่ยสามารถทำบริษัทเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นได้นะครับเขามีกลยุทธ์ยังไงในการทำให้คู่แข่งที่ลอกเสื้อผ้าต่างๆของเขาเนี่ยไม่สามารถตามได้ทันนะครับพูดไปแล้วตอนของ Uniqlo นะครับแล้วก็ตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงความสำเร็จของ Starbucks ครับว่า Starbucks มีกลยุทธ์ยังไงในการเปลี่ยนคุณจากคนที่เป็นลูกค้าธรรมดาให้กลายเป็นลูกค้าประจำแล้วก็เป็นลูกค้าที่ถ้านึกถึงกาแฟครั้งไหนก็จะนึกถึง Starbucks ก่อนเสมอเขามีกลยุทธ์ยังไงเล่าให้ฟังไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับสำหรับตอนนี้ครับเราอยู่ในเรื่องของ McDonald ครับซึ่งเป็นตอนแรกของ McDonald ตอนนี้ผมอยากจะพาย้อนกลับไปถึงประโยคทองของเจ้าของ McDonald หรือว่า Ray Kroc เนี่ยครับที่เป็นคำพูดติดปากของเขานะครับแล้วก็ถ้าใครที่ดูภาพยนตร์สารคดีติดตามชีวิตเขาเนี่ยสารคดีที่พูดถึงประวัติของเรย์ครอกเนี่ยก็น่าจะได้ยินคำนี้กันบ่อยจนติดหูนะครับก็คือคำที่พูดว่าบนโลกใบนี้ครับมีคนโง่ที่มีการศึกษาอยู่เต็มไปหมดนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรย์ครอกเขาเจอเนี่ยคือเขาพบว่าคนที่มีการศึกษาเนี่ยทุกวันนี้มีเยอะไปหมดเลยครับคนที่จบปริญญาแต่ว่าจบไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้บางคนมีปริญญาเต็มฝาบ้านเลยครับแต่ว่าทำไมฮะทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเลยดังนั้นเรย์ครอกเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ได้เรียนสูงครับคนที่เรียนไม่ได้จบมหาลัยดังๆเพราะเรย์ครอกคือคนที่เรียนไม่จบแล้วก็ถูกส่งตัวไปเกณฑ์ทหารนะครับในสงครามโลกสุดท้ายเขากลับมาแล้วเขาก็มีปัญหากับหุ้นส่วนที่เป็นคนเรียนจบสูงๆที่ดูถูกว่าเรย์เนี่ยเรียนไม่จบจะมีอะไรมาเถียงกับเขาถูกปะสุดท้ายครับเรย์สามารถทำให้บริษัทแมคโดนัลล์กลายเป็นบริษัทร้านอาหารที่มูลค่าสูงที่สุดในโลกได้ทำไมเขาถึงมีความคิดอย่างนี้แล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมที่บนโลกใบนี้ครับมีคนโง่ที่มีการศึกษาอยู่เต็มไปหมดเลยเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเจ้าของแมคโดนัลล์หรือว่าเรย์ครอกเนี่ยไม่ใช่คนที่ก่อตั้งนะครับจริงๆแล้วคำว่าแมคโดนัลล์ครับเป็นนามสกุลของพี่น้องคู่หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าดิกแมคโดนัลล์นะครับแล้วก็แม็กแมคโดนัลล์ซึ่งสองพี่น้องคู่นี้ครับก็คือคนที่ทำแฮมเบอร์เกอร์ได้อร่อยมากนะแล้วก็เปิดร้านแฮมเบอร์เกอร์ของตัวเองที่ชื่อว่าแมคโดนัลล์เนี่ยอยู่ที่เมืองบ้านเกิดนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องคือคนที่ชื่อว่าเรย์เนี่ย เรย์ครอกนะครับที่ปัจจุบันคือเจ้าของ McDonald เป็นคนที่เรียนยังไม่จบนะครับแล้วก็ต้องออกไปเป็นทหารในสงครามก่อนนะครับที่อเมริกา แล้วก็หลังจากที่กลับมาจากสงครามเนี่ยเขาก็ผันตัวเองครับไปเป็นเซลล์นะครับก็คือไปเป็นพนักงานขาย ซึ่งหนึ่งในบริษัทที่ขายเครื่องทำมิลเชคครับซึ่งเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเรย์ครอกเนี่ยนอกจากเป็นพนักงานขายแล้วเขายังมีไอเดียในการทำธุรกิจอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งจากประวัติของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าเรย์มีความพยายามนะครับในการทำธุรกิจหลายๆอย่าง มีการ pop up ไอเดียต่างๆ เช่นร้านฟาสต์ฟู้ดพับได้ ร้านอาหารที่สามารถพับได้แล้วก็ไปกางที่ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียต่างๆ ที่เรย์ครอกเนี่ยพยายามคิดค้นไอเดียใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็ไปขอทุนกับนายธนาคารนะครับ ก็คือไปขอกู้เงินมาทำธุรกิจเนี่ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรย์ก็เหมือนไม่ได้เป็นคนที่จะโชคดีมากนักในเรื่องการทำธุรกิจนะครับ ก็เลยสุดท้ายไม่มีโครงการไหนเลยนะครับที่จะสามารถขอเงินกู้แล้วก็เอาไปทำจริงได้นะครับ จนหลังจากนั้นครับตอนที่เรย์ครอกเป็นพนักงานขายเครื่องทำมิลเชคนะครับหรือว่านมปั่นเนี่ยซึ่งเรย์ก็เห็นว่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยมันทำกำไรได้ดีนะครับเรย์ก็เลยออกมาตั้งบริษัทของตัวเอง เพื่อเป็นบริษัทที่ขายเครื่องทำมิลเชคโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ตอนนั้นเองเนี่ยเรย์ก็เลยไปเห็นออเดอร์ของลูกค้าเจ้าหนึ่งครับที่ชื่อว่าร้านแมคโดนัลล์ซึ่งออเดอร์ผิดปกตินะครับเรย์ก็เลยทำการโทรเข้าไปเพื่อ confirm ว่าสั่งมาเนี่ยไม่ได้ผิดใช่ไหมเพราะว่าเขาสั่งมาเยอะมากนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเรย์โทรกลับไปเช็คที่แมคโดนัลล์ว่าต้องการเครื่องจำนวนเท่านี้จริงๆใช่ไหมเพราะมันเยอะมากเลยนะสิ่งที่เจ้าของร้านแมคโดนัลล์ตอบกลับมาก็คืออ๋อเราขอเปลี่ยนออเดอร์นิดหน่อยนะครับคือเราจะเปลี่ยนจากที่เราสั่งอยู่เนี่ยมันไม่พอแล้วนะครับขอสั่งเพิ่มอีก2เท่าเลยเรย์ก็เลยตกใจมากนะครับว่าทำไมร้านร้านนี้ถึงสั่งไปเยอะขนาดนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจขับรถมาดูที่ร้านร้านนี้ด้วยตัวเองว่าร้านนี้มันเป็นอะไรกันแน่นะครับสุดท้ายเรย์ก็เลยมาเจอพี่น้องนะครับแมคโดนัลล์ที่ขายแฮมเบอร์เกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับต้องเข้าใจว่าที่เราบอกว่ามีประสิทธิภาพก็เพราะว่าเขาบริหารจัดการร้านทุกอย่างข้างในเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับซึ่งคำว่าบริหารเป็นอย่างดีในที่นี้ก็คือว่าเขาสามารถจัดการนะครับขั้นตอนต่างๆของการทำแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยได้อย่างลงตัวครับทำให้คนที่เดินมาที่ร้านเนี่ยสามารถซื้อแล้วก็ออกไปกินข้างนอกนะครับซื้อแล้วก็ออกไปกินระหว่างขับรถหรือว่าออกไปกินที่หน้าร้านเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเป็นร้านที่วางแผนออกแบบโครงสร้างมาดีมากพนักงานคนที่1ทำขนมปังเสร็จแล้วเอามาให้คนที่2ใส่ผักใส่หมูนะครับต่างๆนานาซึ่งตัวนี้เป็นปัจจัยความสำเร็จนะครับของ McDonald ในยุคนั้น สิ่งที่เรย์ครอกเจอก็คือเขาเห็นว่าร้าน McDonald เนี่ยเป็นร้านที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในเชิงธุรกิจด้วยนะครับสุดท้ายเรย์เนี่ยก็เลยอาสานะครับเสนอเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของธุรกิจนะครับโดยการเอาไปเปิดเป็นแฟรนไชส์นะครับทีนี้พอเรย์เนี่ยเอาไปเปิดเป็นแฟรนไชส์เสร็จแล้วเนี่ยเรย์ก็เห็นว่าจริงๆแล้ว McDonald มีหลายอย่างที่น่าจะต้องปรับปรุงนะครับก็เลยกลับมา บอกเรื่องราวกับแม็กกับดิกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเอ้ยผมไปเจอเรื่องนี้มาคุณควรจะปรับปรุงเป็นอย่างนี้นะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับดิกกับแม็กเนี่ยก็มีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อนะครับโดยเฉพาะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรย์ครอกเนี่ยนะครับก็มีไอเดียนะครับในการขยายสาขาแมคโดนัลล์ไปให้ทั่วสหรัฐอเมริกานะครับก็คือตั้งแต่ West Coast ถึง East Coast นะครับก็คือตั้งแต่ตะวันตกที่สุดของอเมริกาไปถึงตะวันออกที่สุดของอเมริกา ก็คืออยากจะให้แมคโดนัลล์เนี่ยมีสาขาอยู่ทั่วสหรัฐอเมริกาเลยนะครับตอนนั้นเองนะครับเรย์คอกก็เลยตัดสินใจที่จะทำแฟรนไชส์ของ McDonald นะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้รับความยินยอมจากดิกแล้วก็แม็กสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรย์คอกก็เลยทำไปโดยพลการครับก็คือเปิดให้คนอื่นมาซื้อแฟรนไชส์ของ McDonald สิ่งที่เรย์คอกตัดสินใจทำนะครับก็คือไประดมทุนนะครับระดมหุ้นส่วนจากกลุ่มสมาคมนะครับที่เป็นกลุ่มคนรวยในยุคนั้นนะครับซึ่งคนพวกนี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีตังค์อยู่แล้วนะครับแล้วก็หาว่าเงินเนี่ยเอาไปลงทุนทำอะไรดี สิ่งที่เรย์คอกเข้าไปเสนอก็คือโมเดลกิจการของ McDonald นี่แหละนะครับแล้วคนพวกนี้ครับก็ซื้อแฟรนไชส์ของ McDonald ไปจำนวนมาก แต่ว่าหลังจากนั้นครับเรื่องราวเหมือนจะไปได้สวยนะครับคือขยายกิจการไปได้หลากหลายสาขาเลยนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เรย์คอกเจอก็คือว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้ตั้งใจทำร้านแมคโดนัลล์อย่างที่ควรจะเป็นครับ เพราะว่าคนพวกนี้สิ่งที่เขามองคือเขาลงเงินไปเท่านี้บาท เขาอยากจะได้ผลตอบแทนเป็นกำไรจากร้านนี้กลับมา ดังนั้นเขาไม่ได้มองว่าร้านร้านนี้เป็นลูกรักของเขา หรือว่าร้านร้านนี้เป็นอะไรที่เขาจะต้องมา take care ดูแลนะครับเขาก็แค่มองว่าเป็นร้านร้านหนึ่งที่สร้างกำไรให้เขาได้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่เรย์คอกเจอก็คือเรย์คอกพยายามขับรถไปกินแมคโดนัลล์ทุกสาขานะครับ ซึ่งเรย์ก็เจอความหละหลวมของแฟรนไชส์พวกนี้นะครับว่า เอ้ย ร้านนี้ให้ผักดอง 2 ชิ้นแทนที่จะเป็น 1 ชิ้น ร้านนี้แอบทำเมนูอื่นขึ้นมาขายก็คือเป็นเมนูไก่ทอด เป็นเมนูทาโก้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นเมนูของแมคโดนัลล์เลย ซึ่งสิ่งที่เรย์ทำนะครับก็คือไปคุยกับบุคคลเหล่านี้ครับว่าคุณต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าแมคโดนัลล์เนี่ยมันจะสูญเสียความเป็นตัวตนไปในที่สุด ไม่งั้นแมคโดนัลล์ก็จะกลายเป็นแค่ร้านที่เป็นชื่อแบรนด์ แล้วก็ใครอยากขายเมนูอะไรก็ขาย ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น สิ่งที่เรย์ครอกนะครับโดนตอบกลับมาก็คือเรย์เนี่ยถูกบุคคลเหล่านั้นนะครับดูถูกว่าเรย์เป็นเพียงคนที่ไม่จบการศึกษานะครับ ดังนั้นจะมีอะไรมาสู้พวกเขาที่จบบางคนจบปริญญาตรีปริญญาโทนะครับจากมหาลัยดังๆของรัฐ ซึ่งคนพวกนั้นเนี่ยมองว่าเรย์เนี่ยเป็นแค่ทหารผ่านศึกคนหนึ่งที่มาจากเด็กยากจนนะครับคนที่เรียนไม่จบจะเอาความรู้ธุรกิจอะไรมาสู้กับเขานะครับ ดังนั้นอย่ามาแนะนำซะให้ยากเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเรียนจบทางบริหารมาเขาเรียนจบด้านบัญชีด้านการเงินมา ดังนั้นเรย์ครอกเนี่ยอย่ามาพูดเลยดีกว่านะ เพราะว่าเขาน่าจะมีความรู้เยอะกว่า ซึ่งอันนั้นเองนะครับเป็นตัวที่จุดประกายให้เรย์คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยบนโลกเราเนี่ยนะครับมีคนโง่ที่มีการศึกษาอยู่เต็มไปหมดเลย เพราะว่าคนที่จบปริญญาทุกวันนี้นะครับมีเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะมาทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้ สุดท้ายครับเรย์คอกคนนี้นะครับคนที่ไม่ได้เรียนจบสูงๆมานะก็สามารถทำให้บริษัท McDonald ครับขยายไปทั่วโลกเกือบ40,000 สาขา แล้วก็มูลค่าปัจจุบันเนี่ยมูลค่า 4 ล้านล้านบาทได้นะครับก็น่าจะเป็นเครื่องที่ตอกย้ำให้ฟังได้นะครับว่าจริงๆแล้วคนที่มีการศึกษาไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่ทำธุรกิจ หรือว่าทำเรื่องที่เขาทำอยู่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป ตอนนี้เนี่ยคุณก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเรย์ครอกเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อว่าต้องเอาคนที่เรียนจบสูงๆหรือว่าเรียนเก่งๆมาบริหารร้านแมคโดนัลล์นะครับแล้วก็คุณเชื่อไหมครับว่าแมคโดนัลล์เนี่ยเคยเจอวิกฤตหนักๆอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นวิกฤตที่อาจจะทำให้แมคโดนัลล์เนี่ยต้องปิดตัวลงนะครับแต่ว่าด้วยความสามารถในการมองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับของเรย์ครอกเองเนี่ยสามารถทำให้แมคโดนัลล์ผ่านจุดนั้นมาได้ แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้แมคโดนัลล์นะครับแตกต่างจากร้านอื่นในตอนนั้นทันที เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีเต็มประเทศไปหมดเลย แต่ว่าจากจุดนั้นครับจุดที่เป็นวิกฤตเนี่ยทำให้แมคโดนัลล์สามารถขยับขึ้นมากลายเป็นร้านเบอร์หนึ่งของอเมริกา แล้วก็ร้านเบอร์หนึ่งของทั้งโลกได้จนทุกวันนี้นะครับเรื่องราวเป็นยังไงตอนหน้าจะเล่าให้ฟังสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามchannel กันไปด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆนอกห้องเรียนแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่ากระดาษข้อสอบครับแล้วก็ตอนนี้อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับคนที่กำลังอยากจะเปิดร้านคนที่กำลังอยากจะทำธุรกิจเขาจะได้มีไอเดียไปทำนะครับแล้วก็วันนี้ผมไปก่อนเจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ